โอ้ยห้องดีมากเลย นี่ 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 โอ้โห ผมคนเดียวเลยในห้อง อ่าฮะ ข้างล่าง อยากอยู่เตียงบนมั่ง อันนี้ทางเดินห้องนะครับ สะอาดดีมากเลย นะฮะ สวยไหม เนาะไปห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราผู้ชายจะเลี้ยวขวา ห้องน้ำผู้ชายทางนี้นะครับ อ่าฮะ อันนี้ห้องส้วม แยกมา เดี๋ยวเราไปอาบน้ำห้องนี้ก่อน สะอาดดีนะ เนี่ย ห้องโถงครับ อือฮึใช้ได้ อืม อือฮึ ใหม่เอี่ยมสะอาดครับ มีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มี อือฮึ รวม ผู้ชาย ฝั่งนี้ก็มีสองห้อง ตอนนี้ข้างหลังเป็นห้องอาบน้ำ อือฮึ ในห้องอาบน้ำครับ 4ห้อง มีแชมพู น้ำอุ่นน้ำเย็นด้วย แจ่มฮะ สวยดีมากเลย